ฮัลโหลครับขอกราบสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่คือแมปที่เรา ทำการหามานะครับผม มาโอเคมาอ่านป้ายก่อนครับ อะไรวะอ๋อแมปที่สร้างด้วยใครเฮ้ยโอ้ย เราคลิกนี้เออ เขาจะให้เราเป็นสร้างสรรค์โหมดนะผม ที่หิวใช่ไหมครับไม่ต้องกลัวครับ เราก็พกไว้ ที่การสีครับ ตอนนี้มันทับเกมโหมดได้ไหมครับ ไม่ได้ใช่ไหมครับ ที่การทำครับ Open to the land ทีนี้ครับเปิดสุดได้ อัน นี่ครับผม มอมันก็เยอะครับผม เอ้ย ไอ้ยะไอ้ยะ โอ้โห จก อย่าสงสัยว่าทำไมกระจกเป็นอย่างนั้นนะผม เป็น Optifine ครับผม กระตุกว่ะ ขอดู เอฟ พี เอส แบบ ลองดูดิ ตื่นอยู่ไหม เรื่องของเรื่องคือ ปรับไม่เป็นนะผม ทางไหนวะ ปรับเป็นระดับ เฮ้ยอันอันอันเอา เป็นระดับเอาเฟลอีกเฟลอีกเอา normal ปรับ faithful ก็จบแล้ว ด้านตรงนี้ครับ โอ้ยโอ้ยแหลก นิดหน่อย แหลกว่ะ ถ้าผมเป็นสร้างสรรค์เนี่ย ผมชอบผือไง สองครั้งว่าบิน การทำที่ศูนย์นี่อีก ตรงนี้ครับเหล็ก กระตุกไงเออ สักครู่ครับผม โอเคผม มาต่อกันครับผมเมื่อกี้ก็คือแบบว่า คลิปใน YouTube เขาอัพลงเสร็จเรียบร้อยไงเออ ก็โอเคก็ ไปกากบาททิ้งครับผมโอเคไป โอ้ย แหลก มันไม่กระโดดนะ คงจะเห็นเครื่องผมไงกระตุกมาก โอ้ย บางที ดับเบิลยู ก็กดไม่ใช่ติดนะ ความจริงอะถ้าเครื่องผมลื่นอะไปถึงนู่นแล้ว ไปเดโม หกร้อยยี่สิบตามเดิม สร้างสรรค์ก็ได้ครับ ความรวดเร็ว นี่ครับผมเป็นเกมโหมดแล้วรู้สึกพลิ้วครับผม เป็นยังไงอะ เดี๋ยว เขากลัวเราหิวครับผม เขาก็เลยแบบเอ้ยให้เกมโหมดไปดีกว่าอะไรประมาณเอา ประมาณนี้ครับผม กลัวจริงๆเลยกลัวไม่ผ่าน จะผ่านไหมวะ แล้วเกือบไป เกือบไปโอ้ยเกือบไป เกือบพุดใบแล้วโลกนะ สูงไม่ใช่เล่นนะ คิดว่าต้องใช้ WorldEdit แน่นอน ใครไม่ใช้ WorldEdit อยู่บ้าเนาะ โอเคตอนนี้เราก็ บินไป เริ่มต้นใหม่ เดี๋ยวผมขึ้นไปตรงนู้นละ จะตัดไปตรงนู้นนะครับเพื่อความรวดเร็ว โอเคผมตอนนี้เราก็ มาอยู่ตรงนี้ละก็ รู้สึกว่า อารมณ์ดีขึ้น เนื่องจากว่าบินมาแหละ บอกตรงว่าบินมา ตัดสักครู่ครับผม โอเคครับ เมื่อกี้ตัดไปเนื่องจากว่า ครอบครัวเสียงดังมาก ก็ผมตัดได้ประมาณยี่สิบกว่านาทีอะเออ เริ่มรู้สึก จะจามอะ อย่างนี้ดีกว่า เรามาทำเกียร์นี้ เฮ้ยผิด จะเกิดเลยล่ะ เราตกแล้วครับคิว จุดเซสเปาสีแดงครับผม ขึ้นไปได้ จะได้เซสเปา ไอ้สปาไว้เอ้ย เริ่มงงกับตัวเองละ สีชมพูครับ ถ้าได้ปุ๊บสปาพอยต์ครับ สี ขาวครับ ถามว่านับนับมาเหลือถึงรู้ว่าสีไหนสีไหน เดา อัน เสมือนว่า spawn point แล้วสีขาว คือเข้ามาคือ spawn point ละ อัน ก็นึกว่าบินขึ้นอยู่ สีขาว ต่อไปคือ สีเหลืองสีเหลือง โอ้ถึงสีดำนี่พอไหม สีดำครับ สีเนี่ยสีออกดำๆเนี่ยเนี่ยสีเนี่ยสีเนี่ย แค่นี้ก็ถือว่าโคตรโกงเลยเนาะ เออ ไม่ต้องพูดมากโคตรโกงเลย ไอ้ spawn point spawn ยังไง นี่ ต่อไปสีแสดสีส้มฮะ แล้วกูจะผ่านแล้ววะ อ่าแหลกแหลกอันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับ ตกนี้ไม่นับแหลก อ่า โอเค ต่อไปสีแดงครับผม เกือบเกือบ ไม่มันเยอะเลย สีเทา จะถึงแล้ววะ ขอดูลาดเราตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม เราจะไปสีเขียว อ๋อ อ๋อนึกว่าไปไม่ได้ สีขาวครับสปาวพอย ตรงเนี้ย ขี้เกียจบินขี้เกียจบินพูดง่ายๆ อ่อน แหลก ขี้โกงแห่งชาติ เอาไว้ไม่นับไม่นับ คีบินด้วย แค่นี้เหรอ ผมชอบสี ฟังเสียง โอเคไม่ฟังสักเสียงอะ คือเขาบอกว่า thank you โอเค จบลงไปกับแมปกระโดดสุดขี้โกงของผมครับ แค่นี้ครับ